เรา treat Vogue ว่าเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ที่ใหญ่มาก
เราไม่ได้โฟกัสกับแค่แฟชั่น
เราต้องการจะรู้จักประเทศประเทศนี้เราหยิบ Vogue
มันการันตีได้มากกว่านั้น
เจาะลึก
ความงามแบบไทยมันเป็นยังไง
Identity ของเราอยู่ตรงไหน
หาจุด balance ที่มันเป็น Vogue ของเราเอง
ให้ออกมาชัดเจนที่สุด
อันนี้คือ trick ประเทศไหนทำได้แยบยลที่สุดเนี่ยประเทศนั้นชนะเลิศ สนุกที่สุดในการทำนิตยสาร Vogue เล่มหนึ่งเพราะว่าเราไม่มี template ว่าเราต้องทำเหมือนประเทศใดประเทศหนึ่งเราทำ Vogue ประเทศไทยให้เป็น Vogue ประเทศไทย
นี่มันคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในบ้านเราทั้งหมด คนถ่ายจะเป็นคนไทย สไตลิสต์จะเป็นคนไทย แล้วตัวโมเดลก็เป็นคนไทย
บทความแฟชั่น จริงๆแล้ว มันเป็นในส่วนของสมองให้กับ Vogue บอกถึงเรื่องราว บอกถึงเรื่องที่แบบมันมี layer มากกว่า visual ที่เราโชว์ไป feature ของเราเนี่ยเป็นจุดแข็งของตัวหนังสือไม่ใช่แค่ในส่วนของภาพแฟชั่นอย่างเดียว แต่อยากให้ทุกอย่างเนี่ยไปคู่กัน
Production เนี่ยเกือบจะ 100% ทำในเมืองไทย Made in Thailand หรือไม่ก็ Assign ซึ่งก็คือออเดอร์จากบกอยู่ เราสามารถที่จะ lead ได้ว่าทิศทางที่ถูกต้องทิศทางที่ควรจะไปมันควรจะเป็นอะไร
Vogue เนี่ยเกิดขึ้นมาได้เพราะทีมเวิร์กแต่ละฉบับเนี่ยเพราะความร่วมมือกันของการทำงานของแต่ละแผนก คนที่วาดภาพว่า Vogue ประเทศไทยควรจะเป็นยังไงเนี่ยมันมีเยอะนั่นคือความกดดันของเรา แฟชั่นเซ็ตปกอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด มันจะแสดงถึงความสามารถของแต่ละประเทศ
เล่มเดียวและเล่มแรกของประเทศก็ได้นะคะที่ทุกๆปกเราทำเองโดยที่ไม่มีการ pick up หรือไม่มีการซื้อหรือไม่มีการใช้ปกซ้ำกับประเทศอื่น
September Issue เนี่ยเราอยากจะถือโอกาสเนี่ย celebrate Thai talents ตั้งแต่ ปกไปจนถึงคอนเทนต์ข้างใน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองหาคนคนนั้น ซึ่งน่าจะเป็นคนที่เขาสามารถลิงก์กับ คนในมุมกว้าง แล้วก็ represent ผู้หญิงไทย Vogue คือคนที่ select
Standard ของ Vogue เนี่ยมีอยู่ แล้ว standard ตรงนั้นเนี่ยเป็น standard ที่เข้มงวดมาก เราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้อ่าน เราจะต้องมีการต่อรองนางแบบจากเอเจนซี่ มีการใช้ช่างภาพที่เอเจนซี่ไว้วางใจ
เทรนด์ทางด้านความงามไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์ไม่ว่าจะเป็นเมคอัพเนี่ยมันจะลิงก์กับความเป็นแฟชั่นอยู่เสมอ ความอยากรู้ของคนเนี่ยจะมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของคนทำนิตยสารเนี่ยเราไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลกลางๆนะเราควรจะต้องให้ข้อมูลที่เป็นเชิงลึกกับเขาด้วย
ไม่ว่าจะเป็นภาพเองก็จะค่อนข้างเข้มข้นขึ้น เนื้อหาของแฟชั่นต่างๆ เราเป็นคนที่แชร์ให้กับคนอื่น เรารู้เราเห็นอะไรมา เรานำเสนอผ่านตัวเราผ่านหนังสือ
Vogue ในประเทศไทยก็จะเป็น Vogue ที่ทำสำหรับคนไทย balance ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการทำงาน แต่ว่าท้าทายแล้วก็สนุกที่สุดด้วย
เนื่องจากหนังสือมีที่จำกัด แต่ในเว็บไซต์เรามีที่เยอะมากที่เราจะสามารถ feed ข้อมูลเข้าไป Fashion Editor เลือกอันนี้มาลงอาจจะมีของอีก 20 ชิ้นที่มันสวยมากๆ แต่ไม่มีที่ลงหนังสือในเว็บเราก็จะมีให้ เว็บก็จะเป็นส่วนที่เข้ามาเติมเต็มให้ Vogue Thailand เนี่ยสมบูรณ์
ผู้หญิงมีอิสรภาพในการตัดสินใจในการแต่งตัว
คุณจะเลือกหรือคุณจะไม่เลือกก็ได้
เธอรู้จักเลือกที่จะหยิบจับตรงนั้นเนี่ยมาใช้ให้เหมาะกับตัวเธอ
รู้ความต้องการของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ไม่ปิดตัวเอง
6 เล่มที่ผ่านมาเนี่ยพอใจหรือยังในฐานะบรรณาธิการนิตยสารเล่มนี้นะครับยังไม่พอใจการทำนิตยสารแฟชั่นหยุดเมื่อไหร่เนี่ยเราเหมือนเรา expire แต่สักวันหนึ่งเราจะไปถึงตรงนั้นอย่างน้อยที่สุดคุณจะได้รับแรงบันดาลใจที่สามารถจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ